ค่ะ คลิปนี้นะคะครูจะพูดเรื่องของมวลนะคะ มวลการหามวลของทรงตันนะ อันนี้ครูให้รูปมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นด้านบนเป็นกรวยก็คือกรวยแบบนี้นะคะ กรวยสมการกรวยก็คือ z เท่ากับ square root x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นทรงกระบอกนะคะ หน้าตาแบบนี้ ส่วนด้านล่างเป็นระนาบ x y นะก็คือ z เท่ากับ0นั่นแหละนะคะ เราตัดกันมาเรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่า projection อันนี้ projection ง่ายมากนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอทรงกระบอกแบบนี้นะคะ projection ลงมายังไงมันก็เป็นทรงกระบอกตัวนี้นะคะ รัศมีก็เท่ากับรัศมีของวงกลมเท่ากับรัศมีของทรงกระบอกนะคะ มันจะได้เป็นวงกลม วงกลมอันนี้ก็มี r มีเซตาเป็นวงกลมรัศมี2หน่วยนะคะ ตามนี้นะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูขอบเขตนะ สมมติว่าครูวางกล่องของครูไว้ตรงนี้ กล่องสี่เหลี่ยมไว้ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป เราจะเห็นว่าเวลาเราวิ่งขึ้นไป เพดานมันก็คือเส้นที่ครูวาดเนี่ยนะคะ มันจะชนเส้นเนี้ยนะคะ มันอยู่ตรงนี้ก็จะชนอันนี้ พื้นด้านล่างก็จะชนระนาบ x y นะคะ คือหรือว่า z เป็น0นะคะ เพราะนั้นเราก็มาดูขอบเขตนะคะสำคัญคือเราต้องหาขอบเขตให้เป็นนะ ขอบเขตของการอินทิเกรตนะคะขอบเขตของการอินทิเกรต z ของเราก็เริ่มจากพื้นด้านล่างคือ0ถูกไหม ตรงนี้เป็น0แล้วก็ด้านบนก็คือไอ้เส้นเนี่ยไอ้ทรงกระบอกไอ้ทรงอะไรนะกรวยเนี่ย มันก็คือ r ถูกไหม เพราะว่า z ของเราคืออะไรนะ x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมขอบบน ซึ่งตัวนี้มันคือ square root r กำลังสองก็คือ r นะถอดรากออกมาเป็น r เพราะว่ารัศมีของเราเป็นอะไร r เป็นมากกว่า0นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีติดตัวติดลบนะคะ ขอบเขตของ r ก็คือ0ถึง2นะคะ เป็นรัศมีของวงกลม แล้วก็ขอบเขตของเซตาก็คืออะไร0ถึง2พายนะคะ เพราะว่าได้1รอบวงกลมพอดีตามนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราทำไงต่อนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าเราให้ m นะแทนมวลแทนมวลนะคะ โอเค ของทรงตันเพราะนั้น m ของเราก็คือความหนาแน่นคูณกับปริมาตรใช่ไหมซึ่งมันก็ได้สมการนะมันก็ได้สูตรหน้าตาแบบนี้นะคะก็แทนเดลต้า x y z ลงไป แล้วก็แทนขอบเขตลงไปด้วยนะเดลต้า x y z ก็คืออะไร x กำลังสองบวก y กำลังสอง dv ถูกไหมบน g นะคะv ไม่มาคราวนี้เราก็แปลงเปลี่ยนขอบเขตนะคะ ใส่ขอบเขตลงไปนี่ก็เป็น r ไอ้เจ้าตัวนี้คือ r ไอ้เจ้า dv ของเราในพิกัดทรงกระบอกก็คือ r dz dr d theta นะคะ ขอบเขตของ z เราบอกว่า 0 ถึง r ถูกไหม หาไว้แล้วนะ 0 ถึง r ขอบเขตของ r ก็คือ 0 ถึง 2 อันนี้ 0 ถึง 2 พายนะคะ โอเค แล้วก็มาจัดก่อนนะ จัดรูปก่อนแล้วค่อยอินทิเกรต dz dr d theta 0 ถึง r 0 ถึง 2 0 ถึง 2 พายนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อินทิเกรตเลยนะ อินทิเกรตเราจะได้อะไรล่ะ อินทิเกรตเทียบ z ใช่ไหม ก็เป็น r กำลัง 2 z แทนค่าจาก 0 ถึง r dr d theta นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าขอบบนก่อนนะ ขอบบนก็คือ r ลบด้วย 0 ถูกไหม โอเค เสร็จแล้วเราก็ r คูณเข้าไป อันนี้มันเป็น 0 นะ ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่เขียนไปแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็เป็น 0 ถึง 2 กลายเป็น r กำลัง 3 dr d theta เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น 2 พายนะ r กำลัง 4 ส่วน 4 แทนค่า 0 ถึง 2 d theta 0 ถึง 2 พายนะคะ อันนี้ก็แทนค่าขอบบนลงไปก่อนนะ ขอบบนลงไป ขอบล่างก็เป็น 0 นั่นแหละ ขอบบน 2 กำลัง 4 ส่วน 4 นะ d เซตา 16 เท่ากับ 16 ใช่ไหม อินทิเกรต 0 ถึง 2 พายของอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 4 แล้วก็เป็นเซตาแทนค่า 0 ถึง 2 พายถูกไหม อันนี้เราก็จะได้ 2 พายนะ ข้อสรุปเราก็คือ 8 พาย เห็นไหม ก็จบไปอีกหนึ่งตัวอย่างในการหามวลนะคะ อันนี้หามวลนะ ไม่ใช่ปริมาตรนะคะ โอเค เราก็แทนค่าถูกต้องเนาะ โอเค ครูเช็คก่อนให้มันเรียบร้อยนะคะ โอเค เอาคลิปนี้แค่นี้กันดีกว่านะ เราไปทีละหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ